สวัสดีครับสำหรับในบทนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง Teineigo นะครับเทเนนะครับ เทเนแล้วก็เกนะครับ นะ Teineigo นะฝ่ายที่ 5 นะครับ ก็คือจะอันนี้จะเป็นคำศัพท์คุณคำนามละนะครับคำนามก็คือเช่นคำว่าอเมะนะครับอเมะอเมะแปลว่าฝนนะครับฝน นะครับก็ถ้าคันจิก็เขียนอย่างนี้นะครับ มีขั้นตรงกลางนะอาเมะ นะครับ อาเมะแล้วก็เติมท้ายด้วยเดสนะครับอาเมเดสนะครับก็คือฝนครับนะฮะ ก็ คือฝนนะครับ ก็คือจริงเดสใช่ไหมครับแปลว่าเป็นอยู่คือก็คือ verb to be ของภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นคำสั้นๆอย่างนี้ก็อาเมเดสก็ฝนครับนะครับไม่คือไม่ต้องแปลเป็น verb to be นะครับ ทีนี้เวลาผันก็เหมือนคุณศัพท์นะแหละครับก็คืออเม นะครับอเมเดสนะครับตัวแรกนะฮะ พอจะผันนะครับเราก็เป็นอเมอเมอะไรฮะผันข้างไหนฮะผันข้างหลังครับอเมเดชิตะ นะครับอเมเดชิตะ ถ้าเป็นปฏิเสธนะครับไม่ใช่ฝน นะ ไม่ใช่ฝนก็อเม เดวะ นะครับอาริมาเซน อาริมาเซนนะ แล้วก็ถ้าเป็น ไม่ใช่ฝนในอดีตนะครับ อาเม เดวะ อาริ มาเซน เดชิตะ นะครับอันนี้ยาวแต่สนุกนะฮะเวลาเขียนนะมันเพลินๆดีนะครับก็เวลาผันรูปคำนามนะก็ ง่ายๆนะจำไว้ว่าคำนามคุณศัพท์นะจะผันคล้ายๆกันนะครับก็คือผันที่ตัว ตัวเดสนะครับหรือตัวมัส ตัวเดสนะครับ เพราะว่ามันจะลงท้ายด้วยเดสนะถ้าเป็นกริยาก็จะเป็นตัวมัสนะครับ ก็ อันนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับง่ายๆโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปต่อในบทต่อไปครับ